เอาละครับ ยังไงก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับผม X-Treme Rock กันอีกแล้วนะฮะอยู่ในกันอยู่กับ Dragon Ball Z tenkaichi tagteam กันนะครับ Dragonball Z tenkaichi tagteam โอเค เล่นไปเลย เขียดรอแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเล่น free battle กันก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาเดินเรื่องกันนะฮะ ตอนนี้มาลองก่อนว่าถ้าเราได้มาลองกันอีกครั้งหนึ่งนี้ การตั้งค่าในเวอร์ชันใหม่ของ ppsspp เนี่ย แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ โกเทนดีกว่า ไม่ได้เล่นนาน คิดถึงโกเทน โกเทนนี่ต้องสู้กับโกโทย <laughs> สู้กับฟิสเซอร์ไปเลย เฮ้ยไม่ใช่ เราต้องคู่กับทั้ง มันถึงจะถูกต้ม นี่แหละทั้ง จัดไป โกเทนกับทั้ง ให้สุ่มเอา2ตัวนั่นไง เจ้าสื่อ แล้วก็โกฮัง เพลงที่อะไรดี โอเค เดี๋ยวอาด่านประมาณ อาด่านนี้ไม่ดี อาด่านที่ดาวนาเมก และแจม จึ๊บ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  ไป โกฮัง แล้วก็เอ้ย โกเทน แล้วก็ทรัง เจ้าสื่อแอนโกฮังนะฮะ ต้องมาสู้กับพี่ชายตัวเองเลยเนี่ย ไม่ดีเลยนะ นี่ไง นี่ไง มานี่ มานี่ เอ้ย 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 ไม่ใช่ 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 ใช่ ใช่ เดี๋ยว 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 มานี่ก่อน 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 เจ้าสื่อ เออ เดี๋ยว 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 ชาร์จก่อน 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 พลัง นั่นไง พลังอะไรไม่รู้ แม่งปล่อย เอ้ย เดี๋ยว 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 เออ แรงเหมือนกันนะเนี่ย นั่นแหละ ดีมาก ทั้งก็ร่วมด้วย ทั้งก็เอาท่าเดียวกันกับ ท่าคล้ายๆกับเรา เดี๋ยว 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 ด้านบน นี่คือท่าของฉัน จิ้ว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 หัวพุ่งชน เอาไม่โดน ไม่โดนไม่เป็นไร เอาพุ่งด้านหลัง อย่างนี้เลย ของจริง โกเทนนี่แปลงร่างเป็นไอซูเปอร์ไซย่าได้ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมลองพลังขึ้นตูดก่อน เฮียตุ้ม นะ โดนด้วย ไม่เป็นไรแปลงร่างกันก็ได้ นี่ไงล่ะ เอ็งเจอกับร่างซูเปอร์ไซย่าแล้วใช่ไหมล่ะ พลังขึ้นเตา ว่าแต่ว่าไปมานี่ ลูกที่เหมือนโมกุลที่สุดก็น่าจะเป็นโกเทนนะฮะ เพราะว่าเขาหน้าเหมือนโมกุลมากเลยฮะ หลบได้ใช่ไหม รู้สึกว่าจะเป็นท่าเดิม แล้วก็เอาหัวพุ่งเข้าชน รู้สึกว่าทรงผมนี้จะเสียไปหน่อยนะ เดี๋ยว อย่ามาใกล้ อย่ามา เอ้ย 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 ไม่ได้นะเจ้าสื่อ ออกไปก่อน เดี๋ยวเราตั้งตัวก่อนนะ นี่ไงเอ้ยเอ็กไม่ทันว่ะเอาใหม่ใหม่ เดี๋ยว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  จูเจ้าเสือ ตาไม่โดนว่ะ เอาใหม่เอาใหม่ เอื้อ เดี๋ยวทั้งใจเย็นก่อนทั้งเดี๋ยวผมเอาเองทั้งเดี๋ยวทั้ง เจ้าเสือไม่โดน เอื้อโอ้โหแม่งยกก้อนหินมาใส่ โหดมาก โหดสัตว์รัสเซียเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ทันว่ะ ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน เอื้อเอื้ออย่าลุมสิไม่ดีอ้าว เอ้ยเอ้ยโดนโดนเอื้อ น็อกไปแล้วหนึ่งเหลือโกฮังอีกหนึ่งคน พี่ชายผมเหรอ พี่ชายถึงจะเป็นพี่ชายผมก็ไม่อ่อนให้นะ พลังเขียนเตาเออเอ็กแท็ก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 โอ้ไม่ได้ปะ ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยโกฮังมาช่วยอ้อโกฮังฆ่าโกฮัง <laughs> โอเค โอเคครับจะมาไงวันนี้ก็เราขอลาไปก่อนนะครับก็ อันนี้เรามาเล่นในไอ้พวกนี้ให้ดูก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเนื้อเรื่องกันรอบหน้านะฮะสำหรับวันนี้บายครับบ๊ายบายสำหรับวันนี้บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย